ในส่วนนี้เราจะถ่ายโอนข้อมูลหน้าจอที่สร้างขึ้นไปยัง GOT บันทึกข้อมูล Project ก่อนเริ่มการถ่ายโอน เมื่อได้บันทึก Project แล้ว ให้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และ GOT โดยใช้สาย USB เปิดฝาครอบที่ด้านล่างซ้ายของด้านหน้าของ GOT แล้วเชื่อมต่อสายเคเบิลเข้ากับช่องเสียบ USB จะต้องติดตั้งไดรเวอร์ USB เพื่อเปิดการทำงานการสื่อสาร USB ด้วย GOT ไดรเวอร์ USB จะติดตั้งโดยอัตโนมัติในคอมพิวเตอร์ ในครั้งแรกที่เกิดการเชื่อมต่อ USB ต่อไปเราจะกำหนดค่าการสื่อสารของคอมพิวเตอร์และ GOT เปิดแหล่งพลังงานไปยัง GOT ก่อนเริ่มดำเนินการเพื่อตั้งค่าเหล่านี้ จากเมนูบาร์ใน GT Designer 3 ให้เลือก Communication แล้วเลือก Write to GOT ยืนยันการตั้งค่า จะต้องทำการเลือก Direct สำหรับ Connection to GOT และควรเลือก USB สำหรับ PC Side IF ต่อไปเรามาทำการทดสอบการสื่อสารกัน คลิก Test หาก Successfully Connected ปรากฏขึ้นให้คลิกโอเค คลิกโอเคที่หน้าจอ Communication Configuration การตั้งค่าการสื่อสารที่จำเป็นก็จะมีการกำหนดเรียบร้อย ต่อไปเราจะถ่ายโอนข้อมูล Project จากคอมพิวเตอร์ไปยัง GOT ยืนยันการตั้งค่า ควรจะเลือก Package Data สำหรับ Write Data เลือก C Built-in Flash Memory สำหรับ Destination Drive จากนั้นคลิก GOT Write Dialog Box ยืนยันการบันทึกจะแสดงขึ้น คลิก Yes เพื่อเริ่มการบันทึก กล่องข้อความแสดงขึ้นระหว่างการบันทึก อย่าทำการใดๆที่ฝ่าฝืนคำเตือนใน Dialog Box ที่เป็นข้อควรระวังเบื้องต้น การกระทำการใดๆเหล่านี้อาจป้องกันการบันทึกข้อมูล Dialog Box นี้จะแสดงขึ้นเมื่อบันทึกเสร็จสิ้น คลิกโอเค GOT จะรีบูตโดยอัตโนมัติเมื่อบันทึกเสร็จสิ้น เมื่อหน้าจอเลือกภาษาปรากฏ สัมผัสที่ English กระบวนการโอนถ่ายข้อมูล Project ไปยัง GOT เป็นอันเสร็จสิ้น หน้าจอ GOT ไม่ปรากฏอย่างถูกต้องในคราวนี้ นั่นเพราะไม่มีการต่อเชื่อม PLC ในบทต่อไปเราจะต่อเชื่อม GOT กับ PLC